ครับ FC กองกันโนมานะครับมันนี้ก็
ใส่ละหยิบไม่ใส่
ขายแล้วนะครับบุกซ่านะครับน้องต้นหอมครับไม่ได้ครับน้องมันนี้จักบังครับ
สองมังครับสองมัง
สองบังนะครับทอนิ้วเครื่อง
รวมคน
แล้วก็ติดตามด้วยทีมงาน อ่ำอุบล แต่ข่าวว่าไปแดนมามวนมาครับเมื่อนั้น
แต่ตายครับ
แต่ตายนะครับ
เย็บงามขา
แต่ก็อีกหนึ่งค่ายนะครับหนุ่มเมืองคำนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ก็พนนท์นะครับผมกำลังมาอีกหนึ่งบังนะครับผมไม่ได้ครับพ่อมื่อนี้
สมบูรณ์มากๆทุกอย่างแข็งแรง
สมบูรณ์มากๆครับ ทุกอย่างแข็งแรงนะครับ
หางดีลำตัวดีอยู่
มื่อนี้ก็ร่วมพ้นคนอีสานไต่นะครับมาเยือนสปป.ลาว นี่เป็นอีกหนึ่งค่ายจากเมืองมหาสารคามนะครับทีมงานเพลิงสยามนะครับจักบังครับไปเพิ่งมื่อนี้
ดี
สี่บังนะครับเอาแค่สองครับ แสดงว่าล่องหนนะครับ
มัดไปแล้ว
ครับผม นี่นะครับทีมงานเพลิงสยามนะครับผม ก็เป็น บรรยากาศทีมงานนะครับเตรียมตัวนะครับผมไปแข่งขันนะครับ ทีมงานหนุ่มเมืองคำอ้ำอุบล น้องต้นหอมเอาละอองดาวพระท่านในมัดบ่ครับผม
มันหมัด
อ๋อพระท่านในมัดนะครับ
บ่ได้ล่างบ่ได้ล่างบ่ได้ล่างครับบ่ได้ล่างบ่เบา
เขาก็มาเบิ้งทอสามกันนะครับของทีมงานช้างเผือกนะครับ บังแรกก็ถือว่าลำตัวดีนะครับแต่ว่าบังสองไปคนละทางครับผม นอนไม่ได้ดีหางขาดนะครับผม เป็นไงครับอายมือนี่หูขอบกพร่องหรือเปล่าครับ
หูแล้วหูแล้ว
หูแล้วหูแล้วครับผม ทีมงานนครเลยจุดจักบังครับทอสองครับมือนี้
สีคือเอาครับ
สีคือเก่าครับผม บังแรกอย่าปล่อยบูแห้งเลยเด้อครับเด้อตกใจ
บ่หางไปน้ำ
บ่เอาหางไว้นำบังแรกก็
สร้างเพื่อลืมหยอดเก่า
นี่นะครับบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ทีมงานนะครับก็มาคอมเมนต์ในการตกแต่งบั้งไฟนะครับผมเพื่อไปแข่งขันนะครับ ทีมงานช้างเผือกนครเลย ท
นี่ทั้งทางเลย
อย่างไปแล้ว ทอสอง หาบัง หกบังเจ็ดบังนะครับทอสอง ทอสองเจ็ดบังนะครับผม
ครับโอเคตังครับผม
ก็เอาถุงดำมาให้บ่ล่ะขยะมันหลาย นี่นะครับทีมงานนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กด subscribe นะครับ subscribe
ก็สำหรับบุกษาก็คือเก่านะครับบางแรกทำทุนนะครับบางสองจะค่อยสู่นะครับผม
จำมาเลย
มันเดิมคือเก่า คิดว่านะครับ
ว่าเป็นเมื่อคืนเป็นทหารก็เรียบร้อยครับ
มันเอา
เขากินทหารครับทหารใช่
มาเคลื่อนบุกษาแต่งตัวมาเป็นทหารนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็มื้อนี้อาหมูบนจุดจะบังครับ
สองบังครับผม
สองบังนะครับ หนุ่มเมืองคำก็น่าจะสองนะครับ
ทอนิ้วอีกสองครับ
สี่เลย
ทอนิวอีกสองตุ้มงานจุดสี่นะครับผม
ครับ
นี่แหละครับความสนุกสนานของทีมงานบังไฟเฮานะครับผม เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับให้ทีมงานนะครับ คณะบังไฟมาแข่งขันนะครับผม
มันจะหนีตอนนี้ มันจะหนี
ตอมลองดอกแต่จุดมาช่วงว่าช่วงนี้มีแต่หนีครับ เมียกับสิป้าว่าซั่น
อืม
เนี่ย
อืม เข้าบ้านไม่ได้แล้วช่วงนี้มีแต่หนี หวานเนอะ
สำหรับใครเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับก้องคาสโนวาพาจวดนะครับ
กำลังใจบุกเด้อวันนี้เด้อ
เป็นกำลังใจให้บุกซาด้วยนะครับผมดูที่เงินฝากอย่างเดียวนะครับ
สู้ไม่สู้อยู่ที่เงินฝากถ้าเงิน
กองปราบ กองปราบเงิน
ครับผม
มากเราไม่สู้
ฝาก
ถ้าเงินมากเราไม่สู้เลยเหรอ
กูบอกยูทูบกูมันนี่
กินกันตะลุกครับ
สวยงามมากๆนะครับ วันนี้
ทำมูลมาทดสอบบังเมฆครับเมื่อนี้
บังเมธนะครับทดสอบได้ไหมครับเนี่ย
หมูก็มาเฮ็ดเม็ดเม็ดเจ็ดเม็ดแปดแต่ว่าเฮ็ดเม็ดเดียว
ครับ มาทดสอบบังเมฆครับ เข้าสนามมือแรกของปี64
เข้าสนามมือแรกนะครับทีมงานอหมูบนนะครับ
ครับ
เดินไฟพวกที่บังอยู่บอกว่า
บ่ได้เช็คแต่ก็หลายอยู่เด้
เจ้ามือนี่คิดว่าหลายเนาะ หลายครับ
ได้
ไอ้ยืนกับพ่อแห้ง
โตโต
โอ้ละอองดาวนะครับเร่งหางไอ้ช้างเผือกนะครับ
หมูกุ้งปลายเข็ม เอาสิครับ มาเบิ่งหรอกผมว่าใจเยี่ยงเนี่ย
ไปเสียน
ไปต่อสาม
ผมไปแสนหน่วยกุ้งโง่ๆไปสู่ได้
อะตอมบ่จุดบ่ครับมื้อนี้ อะตอมบ่จุดนะครับมื้อนี้
เป็นฐานเป็นฐาน
ขึ้นฐานครับ
กล้องมีปัญหาวะ
ได้ครับ
ไม่ได้ว่างโทรหาเด้อ
ครับคุณหมอครับ คุณหมอใหญ่อีกแล้วบ่
ใหญ่เลย
บอกว่าแล้วคุณหมอว่าตอนไม่เก่าคุณหมอเบิ่งอะไรในบ่ที่ไหนยังเบิ่งยังเซ็ตให้อะไรอยู่
โอ้โหใหญ่มาแล้ว
แต่ไม่อยู่ไหนของคุณหมอบ่
เบิ่งก็สิเบิ่งน้องผู้อยู่เก่าล่ะ
ผมก็ว่าเป็นแต่เบิ่งนี่แหละครับผมเซ็ตโทรศัพท์เพิ่นนั่นบ่
บ่ดังไงบ่ดังไง
นี่ครับสี่บังนะครับทีมงานเพลิงสยามแล้วก็เงยออนะครับ กำลังขมักเขม้นนะครับผมตกแต่งนะครับผม
ผมจำได้ไหมครับ
เมื่อวานถือว่าฉลุยกันบ่ครับ
ลุย1,200ครับ1,200
ผ่านสองบังนะครับเมื่อวานนะครับทีมงานเพลิงสยามนะครับ
376
376แล้วก็อีกบังหนึงได
บางหนึ่ง320
320นะครับ ครับ
ก็มองขึ้นมองถึงเนี่ย
คนมี
ครับมา
อย่าเว้าอย่าเว้า
หมออยู่ไอ้คนรอ
โอ้ยเอามาบนรอกัน
หมูบนก็รอกันล่ะหมูบนมา
ครับแบบว่าอันแบบ หาซี่หาจริงๆพูดดี
เดี๋ยวจะหยอดกาวแล้ว
บรรยากาศรอบเช้านะครับผม อากาศดีครับวันนี้ อากาศถือว่าดีนะครับวันนี้ ใครเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก้องคาสโนวาพาจวดนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ
เดี๋ยวตอกแม่ต้อม